สวัสดีครับ นี่คือ Buadee อะมูเลตนะครับ วันนี้มีเหรียญรุ่นเมตตามหาเศรษฐีนะครับ เป็นหลวงพ่อพัฒน์ปุญญกาโมนะครับ มารีวิวให้ทุกท่านทั้งหมด 3 รุ่นด้วยกัน เดี๋ยวมาดูกันว่าเราจะได้เป็นเนื้ออะไรบ้างนะครับ เหรียญรุ่นนี้นี่สวยมากๆนะครับผมก็บูชาทันมาแค่เพียง 3 รุ่นเท่านั้นเอง เดี๋ยวมาดูรุ่นแรกแล้วกันครับ ว่าจะสวยและงดงามและได้เป็นเนื้ออะไรกัน มาลุ้นไปพร้อมๆผมเลยนะครับ โอ้ย เหรียญหนาและสวยมากๆนะครับ โอ้โห รายการที่ 5 นะครับ อุ้ย รายการที่ 5 เนื้ออะไร น่าจะเป็นนวะนะครับ ผมคิดว่าน่าจะเป็นนวะนะครับ โอ้โห เลขโค้ด 66 ด้วย เป็นเนื้อนวะหน้าทอง ได้เป็นนวะหน้าชุบทองนะครับ สวยจริงครับรุ่นนี้ดูเหรียญยังหนาเลยครับ ดูหน้าหลวงปู่เด่นชัดมากนูนๆเลยครับ มาลุ้นต่อไป จะได้ไม่เสียเวลา รายการที่ 5 นี่น่าจะนวะเลยนะ สีไม่ใช่ทองแดงเนาะ ใครมีความรู้ก็คอมเมนต์มาได้นะครับ ลุ้นต่อไปครับ เป็นสักหลาดสีเหลืองครับ สวยมากครับ โอ้โห นี่เป็นงานอะไรเนี่ย รายการที่ 11 ครับ เลขโค้ด 100 ครับ โอ้โห งานยาม่วง ลงยามังกรเต็มสูบเลยครับ ดูครับ สวยมากๆเลยนะครับ ดูใกล้เคียงนวะมากเลยครับ สี เห็นไหม เดี๋ยวผมไปหาความรู้แล้วดูอีกทีนะครับ เป็นรายการที่ 11 คาดว่าน่าจะเป็นนวะนะ เฮ้ยแต่สวยมากเลยว่ะ รุ่นนี้เซอร์ไพรส์มากเลยครับ รายการต่อไปครับ โอ้โห เป็นงานซาตินครับ โอ้โห เป็นอัลปาก้าซาตินนะครับ นี่ สวยนะ ดูครับ โอ้โห เหรียญสวยสุดๆไปเลยครับ ดูครับ 318 ครับ รายการที่ 7 ครับ ก็คุ้มค่ามากๆเลยครับ 3 เหรียญดูครับ ผมไล่ให้ชมนะครับ นี่ครับ นวะหน้าทองแน่นอนครับ โอ้โห เหรียญต่อไปครับ ดูครับ ยาม่วงครับ สวยจริงๆครับ ดูครับ อัลปาก้าซาตินครับ นะครับ คุ้มค่ามากๆเลยครับ กับรุ่นเมตตาอะไรเนี่ย เมตตามหาเศรษฐีนะครับ สุดคุ้มจริงๆครับสำหรับวันนี้ก็มีมารีวิวให้ทุกท่านได้ชมเพียง 3 เหรียญนี้นะครับ เดี๋ยวผมได้รุ่นไหนมาเพิ่ม หรือทุกท่านอยากให้ผมหาเหรียญไหนมารีวิวให้คอมเมนต์มาได้นะครับ ฝากกดติดตามด้วยนะครับ แล้วก็ฝากกดแชร์คลิปนี้ด้วยสำหรับวันนี้สวัสดีครับ